อืม ที่รักไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอกนะ เขากับทีมงานอ่ะเที่ยวอยู่ชายหาดพัทยา
ที่รักคะไหนขอดูบรรยากาศรอบๆหน่อยสิคะ
จะดูบรรยากาศรอบๆอ่ะเหรอ อืมได้สิ เออที่รักแต่ว่า ช่วงนี้มันช่วงน้ำลงอ่ะ ทะเลไม่ค่อยสวยเลยอ่ะ
ใช่ครับคุณนาย ผมเนี่ยเพิ่งเล่นน้ำทะเลมาสนุกมากเลยครับ
ค่ะคุณนายไก่ย่างที่หาดทรายพัทยาเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะ
เออ ลมแรงมากเลยอ่ะ เหมือนฝนกำลังจะตกอ่ะ แค่นี้ก่อนนะที่รัก
เฮียครับ ทำไมเฮียไม่พูดความจริงกับคุณนายไปล่ะครับ ว่าบริษัทของพวกเราล้มละลาย
ใช่ค่ะเฮียถ้าคุณนายรักเฮียจริงเนี่ยเขาต้องรับได้ทุกสถานการณ์นะคะ
เฮียขอบใจเธอสองคนมากนะ ที่บริษัทเฮียเจ๊งแล้วเนี่ยพวกเธอสองคนก็ไม่ไปไหนเหมือนพนักงานคนอื่น เชื่อเฮียเถอะ เฮียกับคุณนายเนี่ยรักกันมากเฮียถึงต้องทำแบบนี้ ไปรีบไปทำงานกันเถอะเดี๋ยวจะส่งงานให้เจ้าของบ้านเขาไม่ทันไป
ครับ
น้องแต้ม อันนี้น้องแต้มเยอะคนเดียวมาเลยกับเจ้า
ใช่ค่ะเจบีม
โอ้ย แยกกาดนักจะเอี้ยจะเอาสตางค์ไปเก็บไว้ที่ไหนไปล่ำไปเหลือละเจ้า
พอดีว่าช่วงเนี้ยที่บ้านหนูต้องใช้เงินนะคะ เดี๋ยวเจ๊บีมเนี่ยกลับก่อนได้เลยนะคะขอทำงานทั้งหมดนี้ให้เสร็จก่อน
ได้เจ้าอันเจ้เนี่ยขอไปก่อนนะเจ้าอะไรเจ้า อะไรเจ้า
จอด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 
ตรงนี้แหละ เดี๋ยวก็รู้กันหมดหรอก
ครับเฮีย ขอพระเจ้าอวยพร ให้การผ่าตัดของคุณนาย สำเร็จลุล่วงปลอดภัยด้วยเถอะ
ขอบใจมากนะนัท รีบกลับบ้านไปหาลูกเถอะไป ที่รักเขากลับมาแล้ว เนื้อชิ้นใหญ่เนี่ยอร่อยมากเลยนะ ที่รัก เขาพาพนักงานไปเที่ยวทะเลมาหลายวันอ่ะกินเนื้อทุกวันเลยอ่ะ ตั้งแต่พวกนี้อ่ะ เขาขอกินเป็นผักได้ไหม เออที่รักนี่เป็นเงินล้านหนึ่งที่เขาเบิกมาจากบริษัทอะเอามาเป็นค่าผ่าตัดให้ที่รักนะ
ที่รักไม่ต้องโกหกเขาอีกต่อไปแล้วได้ไหมอะ เขารู้แล้วนะว่าบริษัทที่รักอะปิดตัวลงไปแล้ว แทนที่ที่รักจะเอาเงินเนี่ยไปเปิดบริษัทใหม่ แต่กลับต้องเอาเงินมารักษาแต้ม
ที่รัก บริษัทปิดไปแล้ว เราเปิดใหม่ก็ได้นี่ เงินเนี้ย เอามารักษาตัวที่รักก่อน ชีวิตคนในครอบครัวสำคัญที่สุด รอยที่รักหายดีแล้ว เราก็ช่วยกันหาเงิน แล้วเปิดบริษัทใหม่ก็ได้นี่ เออว่าแต่ ใครบอกที่รักอะว่าบริษัทพี่ปิดแล้วอะ
ก็จะมีใครบอกอีกล่ะคะ ก็ดูมือที่รักสิ ดำซะขนาดเนี้ย ดูก็รู้ว่าเพิ่งไปทำงานก่อสร้างมาใช่ไหม
ที่รักก็เหมือนกันน่ะ ทำเป็นว่าอยู่บ้าน จริงๆแล้วแอบไปทำงานนอกบ้านมาใช่ไหม
ใครบอกที่รักคะ
ก็ดูมือที่รักสิ เปื้อนสีขนาดนี้ ที่รักเรารีบไปกันเถอะใกล้ถึงเวลาที่หมอนัดผ่าตัดแล้วอะ
สวัสดีค่ะ
คุณนายครับ นี่คือเงินเก็บเล็กๆน้อยๆของพวกเราสองคนครับ เอามาช่วยเป็นค่าผ่าตัดรักษาของคุณนายครับ
รับไว้เถอะค่ะคุณนาย เฮียกับคุณนายเนี่ยช่วยเหลือครอบครัวพวกเรามาเยอะแล้ว
เราไปเถอะ เขาสองคนจะได้สบายใจ
ฉันขอบใจพวกเธอทั้งสองคนมากเลยนะ เออ แต่ว่าพวกเธอตกงานแล้วไม่ใช่หรอ ทำไมยังใส่ชุดทำงานอยู่ล่ะ
เฮียครับ ผมไม่ได้เป็นคนบอกคุณนายนะ ต้องเป็นเมียผมแน่เลยที่หลุดปากพูดไปอะ
เฮียคะหนูก็ไม่ได้บอกนะคะ หนูไม่ได้บอกอะ แกใช่ไหมที่เป็นคนบอก แกจะไปบอกคุณนายทำไม เฮียก็บอกอยู่ว่าห้ามบอกคุณนายอะ แกจะบอกทำไมเนี่ย
คุณหมอครับ นี่เป็นเงิน1 ล้านที่เราเตรียมมาเป็นค่าผ่าตัดครับ
เตรียมเงินมาครบก็ดีแล้วล่ะครับ เดี๋ยวหมอเนี่ยจะได้ทำการผ่าตัดให้ เดี๋ยวหมอขอตรวจเช็คชื่อคนไข้ก่อนผ่าตัดหน่อยนะครับ ชื่อคุณวิไลเสริมสุขใช่ไหมครับ
ไม่มีนะคะ นางวิไลพรเปี่ยมสุขค่ะ
ดูจากรูปแล้วเนี่ย ไม่ใช่จริงๆด้วย <laughs> คือ จะพูดว่ายังไงดีครับ จริงๆแล้ว คนไข้อะครับไม่ได้ป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะที่4นางวิไล เสริมสุขต่างหากที่เป็นคนป่วย พอดีผม หยิบแฟ้มคนไข้มาผิดอะครับ
อะไรนะครับคุณหมอ
อะไรนะคะหมอ
ทุกคน ใจเย็นก่อนนะครับอย่าเพิ่งโกรธหมอ เดี๋ยว หมอจะจ่ายค่าเสียหายให้ เพื่อชดใช้ที่ หมอเนี่ยหยิบแฟ้มคนไข้มาผิดแล้วก็บอกอาการคนไข้ผิดด้วย 200,000 บาท อย่าฟ้องหมอเลยครับ
คุณหมอ คุณหมอทำงานไม่รอบคอบแบบนี้ได้ไงครับ คุณหมอรู้ไหม ตั้งแต่ผมทราบข่าวว่าภรรยาผมต้องผ่าตัด 3-4 เดือนมาเนี่ย ผมกินไม่ได้นอนไม่หลับเลย
หมอต้องขอโทษพวกคุณทั้งสองคนด้วยจริงๆนะครับเดี๋ยวคราวหน้าคราวหลังเนี่ยหมอจะรอบคอบให้มากกว่านี้นะครับ อย่าฟ้องหมอเลยนะครับหมอขอร้องนะครับ
ที่รักเรากลับ
เอ้าคุณนาย หมอยังไม่ได้ผ่าตัดเหรอครับ
หรือว่าเงินค่าผ่าตัดไม่พอคะ ถ้าไม่พอจริงเนี่ย พวกเราสองคนจะออกไปหายืมมาจ่ายก่อนให้ค่ะ
เมื่อกี้อ่ะพวกเธอสองคน ลงทุนเงินมา20,000ตอนนี้ ได้กำไรกลับมา200,000อ่ะ รับไปสิ ตอนนี้อาการของคุณนายเนี่ย ก็หายดีแล้ว พวกเราอ่ะมีเงินอยู่ล้านหนึ่ง เราจะเอาเงินล้านหนึ่งเนี่ย ไปเปิดบริษัทใหม่กัน
แล้วเฮียฟู่เนี่ยก็ยังจะให้พวกเธอสองคนถือหุ้นบริษัทอยู่ 30% ด้วยนะ ในฐานะที่บริษัทปิดตัวลงไปแล้ว พวกเธอก็ยังจงรักภักดีต่อเจ้านายอยู่
พี่ สิ่งที่ดีในชีวิตเนี่ยทำไมมันจะมาพร้อมกันได้ขนาดนี้วะ
ขอบคุณพระเจ้า ทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตล้วนเป็นเรื่องดีเสมอ
ไป เรารีบไปเปิดบริษัทกัน แล้วทำให้มันยิ่งใหญ่กว่าเดิม